คุณยายมาลีพบคลาสโยคะโดยบังเอิญขณะเดินเล่นในสวนสาธารณะ เธอตัดสินใจลองเรียน และพบว่าตัวเองหลงรักมันทันที คุณยายมาลีลองทำท่าโยคะครั้งแรกที่บ้าน แต่ทุกอย่างดูยุ่งเหยิงและตลก เธอหัวเราะกับตัวเอง และไม่ยอมแพ้ ครอบครัวของคุณยายมาลีเริ่มเป็นห่วง เธออายุมากแล้ว และพวกเขาเกรงว่าโยคะอาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพของเธอ คุณยายมาลีกลายเป็นที่ชื่นชอบของชุมชน เธอเริ่มสอนโยคะให้กับเพื่อนบ้าน และทุกคนต่างประทับใจในความมุ่งมั่นของเธอ วันหนึ่งคุณยายมาลีบาดเจ็บขณะฝึกโยคะ ครอบครัวของเธอพยายามโน้มน้าวให้เธอหยุด แต่ ทอยืนยันว่าจะไม่ยอมแพ้ หลังจากพักฟื้น คุณยายมาลีกลับมาฝึกโยคะอีกครั้ง เธอพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าความตั้งใจและความรักสามารถชนะทุกอุปสรรค ครอบครัวของคุณยายมาลีเริ่มเข้าใจและสนับสนุนเธอ พวกเขาร่วมฝึกโยคะด้วยกันและกลายเป็นกิจกรรมที่สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัว คุณยายมาลีจัดงานโยคะชุมชนครั้งใหญ่ ทุกคนมาร่วมเฉลิมฉลอง และขอบคุณเธอที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกเขา คุณยายมาลีนั่งคิดทบทวนถึงการเดินทางของเธอ เธอรู้สึกขอบคุณทุกช่วงเวลาที่ผ่านมาและภูมิใจในตัวเอง คุณยายมาลีกลายเป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่น และความสุข เธอเขียนหนังสือเกี่ยวกับโยคะและสร้างแรงบันดาลใจให้คนทั่วโลก